ตำนานช่องเขาขาด ความลึกลับเบื้องหลังการเลือกเส้นทางสร้างทางรถไฟสายมรณะ เมื่อพูดถึงป่าลึกลับแห่งเขาเตนาเซริม คนไทยจะนึกถึงเรื่องราวสยดสยองที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นมาถึงจุดที่ต้องตัดผ่านเทือกเขาแห่งนี้ พวกเขาได้พบกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างทางรถไฟสายมรณะ ช่องเขาขาด หรือที่เรียกกันว่า Hellfire Pass ไม่ใช่เพียงแค่การขุดดิน แต่เป็นการสู้รบกับธรรมชาติที่โหดร้ายที่สุด หินแกรนิตแข็งที่ต้องตัดผ่านมีความแข็งเกือบเท่ากับเพชร ความลึก ยี่สิบห้า เมตร และความยาว เจ็ดสิบห้า เมตร ทำให้การก่อสร้างกลายเป็นปฏิบัติการที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ด้วยเทคโนโลยีในยุคนั้น คำถามที่น่าสนใจและนักประวัติศาสตร์ยังคงพยายามหาคำตอบคือ ทำไมญี่ปุ่นถึงเลือกตัดผ่านจุดที่ยากที่สุดนี้ ทั้งๆที่สามารถเลี่ยงไปทางอื่นได้ พวกเขาสามารถเลือกเส้นทางเหนือผ่านชายแดนจีนพม่าที่เป็นที่ราบเนินเขาเบาๆ และมีเส้นทางเดินค้าโบราณที่ใช้ได้ หรือจะเลือกเส้นทางใต้ผ่านคาบสมุทรมาลายูที่ใช้พื้นที่ชายขอบเป็นที่ราบ หรือแม้กระทั่งเส้นทางกลางที่อ้อมผ่านที่ราบภาคกลางของไทย แต่ด้วยเหตุผลที่ลึกซึ้งและซับซ้อน ญี่ปุ่นเลือกเส้นทางที่ตรงที่สุด เร็วที่สุด และยากที่สุด การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนและหลากหลายมิติ เหตุผลหลักที่ชัดเจนที่สุดคือ ความเร่งด่วนของเวลา ญี่ปุ่นต้องการเส้นทางที่เร็วที่สุด เพื่อขนส่งกำลังและเสบียงไปยังหน่วยรบในพม่า ในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สถานการณ์สงครามในหลายแนวรบเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่เอื้ออำนวยต่อญี่ปุ่น
การคำนวณเวลาที่แม่นยำแสดงให้เห็นว่า เส้นทางตรงผ่านช่องเขาขาด ใช้เวลาเพียง สิบแปด เดือน ขณะที่เส้นทางอ้อมผ่านทางเหนือต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เดือน และเส้นทางอ้อมผ่านทางใต้ต้องใช้เวลา ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เดือน ในสงครามที่ชัยชนะขึ้นอยู่กับความเร็ว หก เดือนอาจเป็นตัวกำหนดชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ การที่ญี่ปุ่นสามารถส่งกำลังบำรุงไปยังหน่วยรบในพม่าได้เร็วกว่าที่ฝ่ายสัมพันธมิตรคาดการณ์ จะทำให้สามารถเปิดแนวรบใหม่ไปยังอินเดียได้ นอกจากนี้ เส้นทางที่ตัดผ่านป่าลึก จะยากต่อการตรวจจับจากอากาศ นี่คือเหตุผลที่สำคัญมาก แต่มักถูกมองข้าม เครื่องบินสอดแนมของฝ่ายสัมพันธมิตร จะมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของรถไฟที่วิ่งใต้ร่มไผ่หรือในช่องเขาลึก ป่าไผ่หนาทึบ สามารถปกปิดรถไฟจากการสอดแนมทางอากาศ ช่องเขาที่ลึกทำให้รถไฟเป็นเป้าหมายที่ยากต่อการระดมยิง ภูมิประเทศที่ซับซ้อนทำให้การวางระเบิดทำลายยาก และการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ขณะที่เส้นทางอื่นๆ ที่ผ่านที่ราบ จะเสี่ยงต่อการถูกระดมยิงและวางระเบิดทำให้การขนส่งไม่ปลอดภัย ทฤษฎีที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ ญี่ปุ่นอาจมีข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรใต้ดิน เช่น แร่ธาตุ น้ำมัน หรือแร่หายากในพื้นที่ที่ต้องตัดผ่าน ทำให้การสร้างทางรถไฟผ่านพื้นที่นี้ จะทำให้สามารถขนส่งทรัพยากรเหล่านี้ออกมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต ช่องเขานรกได้ชื่อมาจากภาพที่น่าประทับใจและน่าสยดสยอง การทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่ามกลางแสงไฟจากคบเพลิง ตะเกียงน้ำมัน และไฟจากการเผาไผ่ เป็นภาพที่ฝังใจแก่ทุกคนที่ได้เห็น ในยามค่ำคืน ช่องเขาขาดจะกลายเป็นภาพคล้ายกับนรก มีเปลวไฟส่องสว่างไปทั่วหุบเขา เสียงระเบิด เสียงค้อนตีหิน และเสียงร้องของผู้คนที่ทำงานอย่างหนักหน่วงตลอด สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน
แสงไฟในความมืดที่ส่องสว่างไปทั่วหุบเขา ประกอบด้วยคบเพลิงไผ่ที่จุดเรียงรายตามขอบช่องเขา ตะเกียงน้ำมันที่แขวนอยู่ตามจุดทำงาน ไฟจากการเผาไผ่เพื่อเผาผลาญเศษวัสดุ และประกายไฟจากการเชื่อมเครื่องมือที่เสียหาย เสียงแห่งการทำงานที่ดังก้องไปทั่วป่า ประกอบด้วย เสียงระเบิดที่ดังขึ้นทุกๆชั่วโมง เสียงค้อนตีหินที่ไม่เคยหยุด เสียงเลื่อยตัดไผ่ที่แสดงถึงความเร่งรีบ และเสียงร้องเรียกของผู้คนที่ทำงานในความมืด ตลอด สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน แรงงานจากทั่วโลกต้องทำงานในสภาพที่โหดร้ายที่สุด การทำงานไม่หยุดแม้กระทั่งตอนกลางคืน เพื่อให้สามารถเสร็จทันตามกำหนดเวลาที่เร่งด่วน ตารางการทำงานเริ่มต้นด้วยการพักผ่อนและรับประทานอาหารเวลา ตีสี่ถึงหกโมงเช้า ตามด้วยการทำงานหนักในช่วงแสงแดด หกโมงเช้าถึงเที่ยง พักกลางวันสั้นๆ เพียงเที่ยงถึงบ่ายโมง ทำงานต่อในช่วงบ่าย บ่ายโมงถึงสองทุ่ม พักเย็นและรับประทานอาหารสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม และทำงานต่อท่ามกลางแสงไฟ สี่ทุ่มถึงตีสี่ การทำงานในความมืดมีความยากลำบากและอันตรายเป็นพิเศษ ปัญหาการมองเห็นเกิดจากแสงไฟไม่เพียงพอสำหรับงานละเอียด เงาที่เกิดขึ้นทำให้มองเห็นอุปสรรคไม่ชัดเจน และควันจากไฟรบกวนการมองเห็น อันตรายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงการใช้ระเบิดในความมืด มีความเสี่ยงสูง การพลัดตกจากที่สูงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และสัตว์ป่ากลัวแสงไฟและเข้ามาในพื้นที่ทำงาน ผลกระทบต่อสุขภาพคือการนอนไม่เพียงพอทำให้ร่างกายอ่อนแอ ควันจากไฟทำให้เกิดปัญหาทางเดินหายใจ และความเครียดจากการทำงานอย่างต่อเนื่อง การระเบิดหินต้องใช้เทคนิคที่ซับซ้อนและอันตราย การเจาะรูระเบิดด้วยเครื่องมือพื้นฐาน ใช้เวลาทั้งวันกว่าจะได้รูลึกหนึ่งเมตร การใส่ดินปืนต้องคำนวณปริมาณให้พอดี ไม่เยอะเกินไปจนทำลายหินรอบข้าง การจุดระเบิดต้องหาจังหวะที่เหมาะสม และหนีให้ไกลพอ และการเก็บเศษหินที่ระเบิดแล้ว ต้องขนออกด้วยตะกร้าไผ่และแรงคน
ในช่วงฤดูฝน ช่องเขาขาดกลายเป็นบ่อโคลนขนาดใหญ่ น้ำฝนที่ไหลลงมาจากเขาจะขังอยู่ในช่องที่ขุดไว้ ทำให้การทำงานยากขึ้นอีกหลายเท่า โคลนที่เหนียวข้นทำให้การเดินยากลำบาก เครื่องมือหนักใช้ไม่ได้ และที่สำคัญคือ เมื่อแห้งแล้วจะแข็งเหมือนหิน ป่าลึกรอบๆช่องเขาขาด เต็มไปด้วยสัตว์ป่าอันตราย เสือและเสือดาวที่มักออกหาเหยื่อในยามค่ำคืน งูพิษหลากสายที่ซ่อนอยู่ในซอกหิน ยุงและแมลงกัดต่อยที่นำโรคร้ายแรงมาด้วย และปลิงยักษ์ที่ดูดเลือดและทำให้เป็นแผล แรงงานจากทั่วโลก ต้องเรียนรู้วิธีการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย พวกเขาต้องหาอาหารเสริมจากป่า เช่น ผลไม้ป่า หน่อไผ่ และแมลง สร้างที่พักอาศัยด้วยไผ่และใบไม้ ให้กันฝนและลม รักษาพยาบาลด้วยสมุนไพรท้องถิ่นที่ชาวบ้านบอกให้ และผลิตเครื่องมือจากเศษเหล็กและไม้ไผ่ ความยากลำบากที่ร่วมกันทำให้เกิดความสามัคคีที่น่าทึ่ง คนจากประเทศต่างๆที่เคยเป็นศัตรูกัน กลับมาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเกิดภาษาใหม่ ที่ผสมผสานกันของภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น ไทย พม่า และมาเลเซีย เพื่อการสื่อสารในการทำงาน การขาดแคลนเครื่องมือทำให้เกิดนวัตกรรมที่น่าทึ่ง ไม้สะดุ้งไผ่ ที่ใช้ขนหินขนาดใหญ่ขึ้นมาจากช่องลึก ระบบรอกที่ทำจากเถาวัลย์และไม้ไผ่ เครื่องมือขุดที่ดัดแปลงจากเศษโลหะรถไฟเก่า และถุงผ้าขนหินที่ทำจากกระสอบข้าวและเสื้อผ้าเก่า ชาวบ้านไทยและพม่าที่ถูกบังคับให้ทำงาน ได้แบ่งปันภูมิปัญญาท้องถิ่น การอ่านสภาพอากาศจากการเปลี่ยนแปลงของเมฆและลม การหาน้ำใสในป่าลึกที่ไม่มีใครรู้จัก การทำอาหารจากธรรมชาติที่อร่อยและมีประโยชน์ และการรักษาแผลสดด้วยยาสมุนไพร
ช่องเขาขาดเสร็จในเวลา สิบสอง สัปดาห์ ซึ่งเร็วกว่าที่คาดการไว้มาก ด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือที่มีอยู่ในยุคนั้น ควรจะใช้เวลาอย่างน้อย หก เดือน ทฤษฎีที่น่าสนใจคือ อาจมีการช่วยเหลือจากเทคโนโลยีที่เก็บเป็นความลับ หรือมีการค้นพบวิธีการใหม่ที่มีประสิทธิภาพกว่า ช่องเขาขาดที่เสร็จแล้วมีความสมบูรณ์แบบที่น่าตกใจ ผนังเรียบเสมอ ความกว้างสม่ำเสมอ และไม่มีจุดที่อ่อนแอที่จะทำให้เกิดการถล่มได้ ความแม่นยำในการตัดทำให้รถไฟสามารถวิ่งผ่านได้อย่างราบรื่น แม้ว่าจะสร้างด้วยเครื่องมือพื้นฐาน ในช่วงเวลาพักผ่อน บางคนได้สร้างศิลปะเล็กๆ น้อยๆ ภาพสลักบนผนังหินที่เล่าเรื่องราวชีวิตในค่าย ประติมากรรมไม้ไผ่ที่แสดงถึงความคิดถึงบ้านเกิด บทกวีที่เขียนบนใบไผ่ด้วยภาษาต่างๆ และดนตรีที่แต่งใหม่จากการผสมผสานของหลายวัฒนธรรม แต่หลายเทคนิคการก่อสร้างที่ใช้ในช่องเขาขาดได้สูญหายไปแล้ว เพราะไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ภูมิปัญญาการอยู่รอดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น หลายอย่างไม่ได้ถูกสืบทอดต่อไป การเลือกเส้นทางที่ยากที่สุดของญี่ปุ่น ส่งผลกระทบอย่างมากต่อสงครามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ญี่ปุ่นสามารถส่งกำลังไปพม่าได้เร็วกว่าที่คาด ทำให้สามารถเปิดแนวรบใหม่ ฝ่ายสัมพันธมิตรต้องปรับแผนการรบเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ และการขนส่งที่ซ่อนตัวได้ดีทำให้การโจมตีจากอากาศยากขึ้น ผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์เป็นสิ่งที่อาจไม่คำนวณได้ ความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นจากการทำงานในสภาพที่โหดร้าย ความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันที่เกิดขึ้นจากการเผชิญความทุกข์ร่วมกัน
วันนี้ช่องเขาขาดได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่สำคัญ นักท่องเที่ยวสามารถเดินผ่านช่องที่ถูกตัดไว้ และจินตนาการถึงความยากลำบากในอดีต ความงามของธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นหลังจากการทำลายป่า ต้นไม้ใหม่ที่เติบโตบนผนังหิน และสัตว์ป่าที่กลับมาอาศัยอยู่ ช่องเขาขาดสอนเราถึงความสามารถของมนุษย์ในการเอาชนะอุปสรรคที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าจะต้องแลกด้วยความทุกข์ยากลำบาก ความร่วมมือระหว่างชาติพันธุ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางความทุกข์ยาก แสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความสามารถในการรวมตัวกันเมื่อเผชิญกับความยากลำบาก ช่องเขาขาดที่เคยเป็นนรกแห่งการก่อสร้าง วันนี้กลายเป็นสถานที่ที่เงียบสงบและสวยงาม ป่าไผ่ที่เติบโตขึ้นมาใหม่ ได้ปกคลุมความทุกข์ทรมานในอดีต ความงามที่เกิดขึ้นจากการทำลาย เป็นเครื่องเตือนใจเราว่า ไม่ว่าความทุกข์จะรุนแรงแค่ไหน ธรรมชาติและเวลาจะช่วยเยียวยาให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง การเลือกเส้นทางที่ยากที่สุดของญี่ปุ่นเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อน และมีผลกระทบไกลเกินกว่าที่คาดคิด มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะในสงคราม แม้ว่าจะต้องจ่ายด้วยราคาที่แสนแพง ช่องเขาขาดหรือช่องไฟนรก กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ทรมานและความอดทนของมนุษย์ ที่แสดงให้เห็นว่าในสภาวะที่รุนแรงที่สุด มนุษย์ยังคงสามารถสร้างสรรค์และเอาชนะอุปสรรคได้
มรดกที่แท้จริงของช่องเขาขาด ไม่ใช่ทางรถไฟที่สร้างขึ้น แต่เป็นความเข้าใจในความสามารถของมนุษย์ที่จะผ่านพ้นความยากลำบาก และสร้างสรรค์สิ่งใหม่จากซากปรักหักพัง เมื่อเราเดินผ่านช่องเขาขาดที่เงียบสงบ เราจะได้เรียนรู้ว่า ความมุ่งมั่นของมนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศได้ แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นเครื่องเตือนใจเราถึงราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการตัดสินใจที่ขาดความเมตตา ช่องเขาขาดเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความมุ่งมั่นที่ปราศจากความเมตตาจะนำไปสู่ความทุกข์ทรมาน แต่ในขณะเดียวกัน ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ไม่มีขีดจำกัดของมนุษย์ และในที่สุด แม้ในความมืดมิดที่สุด แสงแห่งความหวังยังคงมีอยู่ และความงดงามสามารถเกิดขึ้นได้ จากความทุกข์ทรมานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด